เสื้อสีเขียว
คนนี้เจ้าของคดี ให้เรายืนถ่ายอยู่ได้
นี่ใหญ่ที่สุดเลยอึดอัดมากแล้ว
อึดอัดนี่
หาถุงใหญ่ให้มันหน่อยดิ
ฮัลโหลครับ ได้ โอเคครับ
ได้ว่าข้างในนู่น
ได้ไหม
ห้าท่านเดี๋ยวตรงนี้เหรออ๋อนี่ว่าเข้ามาตรง
วิ่งเร็วรีบวิ่งเลยนะ
ไม่ดีไม่ดีถ้าเราครึ่งตอนครึ่งวิ่งไม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตรงนี้ ไปเรื่อยๆตรงนี้
เจ้าเก้ตัวเดียว
หยกชุ้งเมื่อกี้ได้ไหมครับ
เลยได้เลยแล้ว
เออ
มันม่วน
เออนั่นแหละ
จมูกออกมั่งนะ
มันม่วน
ไม่ใช่ออกทีวี
เดี๋ยวผมไม่เอ้ยไอ้ด้วยตุกไทย เมื่อกี้เลย
ไอ้มานี่มานี่
ได้ตามไปบัวนะโอ้ยเมีย
เนี่ย
นั่นแหละเคยพ่อเนี่ย
ร้อย
เคยพ่อเนี่ย
นี่หน่อย
โอ้โห
อยู่เก็บทองนะน้อง นานแล้วตัวนี้
ตัวใหญ่
เนี่ยเดี๋ยว